ผมกับขิมคบกันมานานแล้วครับ และมีแพลนว่าจะแต่งงานกันในปีหน้า ผมแอบซุ่มทำงานอย่างหนัก เพื่อเก็บเงินซื้อบ้านสักหลัง เอาไว้เป็นเรือนหอของเรา ผมออกตระเวนหาบ้านมือสองหลังเล็กๆราคาไม่แพงมากนักสักหลัง ซึ่งอันที่จริงแล้ว ผมทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศ เงินเดือนก็ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่ บ้านมือสองจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของเรา และแล้วผมก็ได้มาเจอบ้านหลังหนึ่ง แถวแถวดอนเมืองครับ ที่ดูจากสภาพแล้วค่อนข้างจะใหม่เมื่อเทียบกับราคาที่ไม่แพงมากนัก เหมือนประมาณเจ้าของบ้านนั้นได้ปรับปรุงรีโนเวทบ้านก่อนจะเอามาขาย ผมตกลงทำสัญญาซื้อบ้านหลังนั้นในทันที ที่ผมต่อรองราคากับเจ้าของบ้านได้จนพอใจ ในค่ำคืนแรกที่เราสองคนย้ายเข้าไปอยู่นั้น ผมต้องทำโอทีกลับบ้านดึก ขิมเธออาบน้ำอยู่ในห้องน้ำ ในขณะที่เธอกำลังจะแต่งตัวนั้น เธอก็ได้ยินเสียงเหมือนมีของหล่นที่ชั้นสองของบ้าน เสียงมันดังมาก เหมือนวัตถุหนักๆหล่นลงมาจากฝ้าเพดาน ขิม ค่อยๆเดินขึ้นไปดู เธอเปิดไฟ แล้วก็พยายามมองดูว่า มีอะไรมันหล่นลงมาหรือเปล่า เธอหาที่มาของเสียงที่ว่านั้นไม่เจอ ทุกอย่าง อยู่ในสภาพปกติหมด เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอกลับลงมานั่งดูทีวีเพื่อที่จะรอผมกลับบ้าน และแล้วสักพัก เธอก็ม้อยเผลอหลับไป ในฝันนั่นเอง เธอเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง เดินไปเดินมาอยู่ที่ชั้นสองของบ้าน ก่อนที่ร่างผู้หญิงคนนั้น จะหายวับเข้าไปในกำแพง ขิมสะดุ้งตกใจตื่นแล้วก็กลัวมากเธอรีบโทรศัพท์มาเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ผมฟัง ผมได้แต่ปลอบใจเธอ บอกว่ามันไม่มีอะไรหรอก คิดมากไปเองหรือเปล่า หลังจากที่เธอวางสายไปแล้ว ผมเหลือบมองนาฬิกาตอนนั้นก็ประมาณเกือบสี่ทุ่มกว่าๆ ผมเร่งงานเต็มที่ จนทุกอย่างเสร็จสิ้น ผมกลับถึงบ้านเกือบเที่ยงคืน ภาพที่ผมเห็นนั้น คือขิมมีอาการผวาอยู่ตลอดเวลา ไฟทั่วบ้านถูกเปิดสว่างไสวเธอบอกผมว่าออกไปเถอะเราอย่าอยู่บ้านหลังนี้เลย เธอพูดแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมา ผมได้แต่หันไปบอกกับเธอว่า ขิม รู้ไหม บ้านหลังนี้ ผมอุตส่าห์ทำงานอย่างหนัก เก็บเงินเก็บทอง กว่าจะซื้อมาได้ ก็เพื่อให้เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ให้กับขิมเลยนะผมปลอบใจเธอ บอกว่ามันไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวผมจะอาบน้ำแล้วขึ้นนอนกันเถอะ วันนี้ผมเหนื่อยจากงานมามากพอแล้ว และแล้วคืนนั้นผมก็ต้องสะดุ้งสุดตัวแล้วก็ตื่นขึ้นมา ด้วยเสียงคล้ายๆคนเดินลงส้นเท้าหนักมากตรงทางเดินที่อยู่ตรงหน้าห้องนอน เสียงนั้นมันเดินวนไปวนมา ผมหันมามองหน้ากับขิมที่สะดุ้งตื่นขึ้นมาเหมือนกัน แต่ยังไม่ทันที่เราสองคนจะได้พูดอะไร เสียงประตูก็ดังปังปังปัง เสียงมันดังมากราวกับมีคนเอาอะไรมากระแทกที่ประตู ผมตกใจสุดขีด คว้าไม้เบสบอลแน่น กะว่าถ้าเป็นโจรหรือว่าเป็นใครก็แล้วแต่ที่บุกเข้ามาในบ้าน ผมจะหวดมันไม่ยั้งแน่นอน แต่คุณพระ เมื่อผมเปิดประตูออกไป ผมพบกับความว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยอะไรเลยสักอย่าง แล้วเสียงคนที่เดิน เสียงเคาะประตูนั่น มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ผมกลับเข้ามาในห้อง พลางปลอบใจขิมว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปแจ้งตำรวจ แล้วก็จะหาที่มาของเสียงนั้นให้ได้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ผมล้มตัวลงนอนพลางถอนหายใจ สักพัก ผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างด้านหลัง ผมหันหลังกลับไปมอง คุณพระ ผมเห็นร่างขิมถูกผีผู้หญิงตนหนึ่งขึ้นคล่อมเธออยู่ขิมดิ้นทุรนทุรายผมตั้งสติได้ก็รีบดึงขิมเข้ามาใกล้ๆตัว ให้ตายเถอะ ผมไม่อยากเชื่อเลยว่ารอบๆตัวของเรามันมีแต่ผีทั้งนั้นพวกมันร้องโหยหวนอย่างน่าหวาดกลัว ผมยกมือขึ้นสวดมนต์มันตนหนึ่งพูดออกมาว่าสวดไปก็ไม่มีประโยชน์ ที่นี่คือบ้านของกู ที่ของกู พวกมึงเข้ามาทำไม เข้ามาทำไม
นี่มันบ้านของกู พวกมึงเข้ามาอยู่ทำไม ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้ซะ ออกไป
ผมตกใจสุดขีดรีบดึงมือขิมให้วิ่งออกไปจากห้องนั้นให้เร็วที่สุด เราสองคนวิ่งกันแบบลืมตาย แล้วเรามารู้สึกตัวอีกที ก็อยู่ที่หน้าร้านค้าแห่งหนึ่งที่กำลังจะเปิดร้าน เจ้าของร้านถามผมว่าเป็นอะไร ผมบอกว่าผมกับแฟนถูกผีหลอกมา ชายคนนั้นหันกลับเข้าไปมองในซอย แล้วก็บอกผมว่า บ้านกลางซอยเลขที่ สิบเจ็ดทับห้า ใช่ไหม ผมบอกว่าใช่ ชายคนนั้นก็เลยเล่าให้ฟังว่าที่บ้านหลังนั้นมีคนตายโหงพร้อมกันหลายคน เพราะที่นั่นเคยเป็นที่พักยาของพวกขายยาเสพติด พวกมันหักหลังกันเอง และคืนวันที่ฝนตกนั้น มีคนในบ้านถูกยิง บางคนก็ถูกโยนลงมาจากชั้นสองคอหักตาย นับรวมแล้วก็หลายศพ และทุกศพก็ตายอย่างสยดสยอง ใครก็แล้วแต่ที่มาอยู่ที่บ้านนั้น อยู่ได้ไม่เกินสามวัน ก็ต้องหนีกันกระเจิง เพราะว่าวิญญาณที่อยู่ที่บ้านหลังนั้น มันเฮี้ยนมาก และที่สำคัญ บ้านหลังนั้น ถูกเปลี่ยนมือเจ้าของมาแล้วนับสิบราย ผมเองก็ได้แต่นึกเสียใจ และสยองกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้มาก ผมหันมามองหน้าขิมที่กำลังหวาดผวาอยู่ พลางนึกในใจ ให้ตายเถอะ นี่หรือคือของขวัญวันวาเลนไทน์ที่ผมได้มอบให้กับเธอ